สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปการทำนายดวงประจำเดือนกรกฎาคมให้กับเพื่อนๆชาวราศีมีน ชาวราศีมีนก็คือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 13 มีนาคมถึง 12 เมษายน หากท่านใดมีลัคนาสถิตอยู่ในราศีมีนตามหลักโหราศาสตร์ไทย ก็สามารถดูได้เช่นเดียวกันนะคะ การทำนายดวงในครั้งนี้เป็นการทำนายดวงแบบทั่วไปไม่ได้เฉพาะบุคคลใดบุคคลหนึ่ง อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงกับใครเลย กรุณาใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าในช่วงของเดือนกรกฎาคมนี้จะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นบ้างกับเพื่อนๆชาวราศีมีนนะคะ การทำนายดวงก็จะแบ่งเป็นการทำนายในเรื่องของการงานการเงินแล้วก็ความรักนะคะ การงานของเพื่อนๆชาวราศีมีนในเดือนกรกฎาคมนี้จะเป็นอย่างไรบ้าง การงานของเพื่อนๆชาวราศีมีนในช่วงของเดือนกรกฎาคมนี้ ชาวราศีมีนมีโอกาสที่จะได้รับมอบหมายหรือว่าให้รับภาระหน้าที่ที่สำคัญ หรือว่าที่จะต้องทำงานร่วมกับบุคคลสำคัญขององค์กรหรือว่าทั้งภายในทั้งภายนอกองค์กรนะคะ งานบางอย่างเนี่ยจะต้องทำด้วยความรวดเร็ว แล้วก็เหมือนกับว่าจะต้องมีการเหมือน ติดต่อประสานงานแบบ ที่ต้องใช้ความรวดเร็ว แล้วก็ในช่วงของเดือนนี้จะโดดเด่นในเรื่องของการ เดินทาง งานที่ต้องเกี่ยวข้องกับการเดินทางอาจจะเป็นงานจำพวกเซลล์งานขายของ แล้วก็แต่มองแล้วว่าในช่วงของเดือน กรกฎาคมนี้เป็นช่วงที่ยังค่อนข้างเหน็ดเหนื่อย ทั้งด้วยภาระหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบ แล้วก็ เหมือนเป็นการทำเพื่อเงินน่ะ ทำเพื่อให้ได้ ทำเพื่อให้องค์กรเนี่ยมีเงิน หมุนเวียนเหมือนกับเราต้องรับภาระหนักที่จะต้องเป็นคนที่จะต้องหาเงินเข้ามา support แล้วก็ช่วยเหลือองค์กร อาจจะเป็นเสาหลักหรือว่าหัวเรือหลักในการทำงานหรือว่าโปรเจกต์ต่างๆนะคะ งานที่โดดเด่นในช่วงของเดือนนี้ก็จะเป็นงานด้านการขนส่ง การ delivery การเดินทาง การติดต่อ หรือว่าการประชุมที่เกี่ยวข้องกับบุคคลภายนอกที่เหมือนกับว่าเป็นการ ต้องเข้าไปดีลงานกับตรง องค์กรภายนอกที่ค่อนข้างที่จะมีส่วนที่สำคัญ กับที่ทำงานนะคะ เป็นช่วงที่ค่อนข้างเหน็ดเหนื่อยค่ะ เพราะว่านอกจากทำงานแล้วยังต้องมีการเดินทางไปนั่นมานี่ มีการเดินทางบ่อยครั้ง แล้วก็แต่ละงานก็ดูเหมือนกับว่าจะมีปัญหาต่างๆให้ต้องคอยแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าอยู่ตลอดเวลานะคะ งานทุกอย่างเนี่ยเหมือนกับต้องทำด้วยความรวดเร็ว ทำด้วยความเร่งรีบ งานนี้จะในเดือนนี้จะมีงานด่วนงานเร่งเข้ามาค่อนข้างเยอะนะคะสำหรับเพื่อนๆชาวราศีมีน เดี๋ยวเรามาต่อกันในเรื่องของการเงินนะคะ การเงินของเพื่อนๆชาวราศีมีนจะเป็นยังไงบ้างในช่วงของเดือนกรกฎาคมนะคะ ในช่วงกรกฎาคมนี้เพื่อนๆชาวราศีมีนลักษณะการใช้เงินจะเป็นไปในแบบ เป็นการใช้จ่ายตามอำเภอใจ เป็นการใช้จ่ายแบบที่ไม่ค่อยมีแบบแผน อยากได้อะไรหรือว่าอยากซื้ออะไรก็จะซื้อตามที่ใจตัวเองอยากได้ มันเป็นลักษณะของการซื้อของที่เกินจำเป็น ของที่คล้ายๆแบบว่าเป็นของ จำพวกเฟอร์นิเจอร์ประดับร่างกาย ของตกแต่งร่างกาย หรือว่าของสวยงาม เสื้อผ้า รองเท้ากระเป๋าอะไรอย่างงี้นะคะ เหมือนกับ เป็นการซื้อของเพื่อ เขาเรียกว่าทำให้ตัวเองดูดี ทำให้ตัวเองมีบุคลิกภาพที่ดีขึ้น แล้วก็แต่ว่าการใช้เงินแบบนี้มันจะส่งผลทำให้เพื่อนๆเครียด แล้วก็ก่อให้เกิดสภาวะการเงินที่ค่อนข้างตึงมือเนาะ แล้วก็อีกทั้งภาระหนี้สินเก่า ก็ยังตามมาหลอกหลอนเหมือนกับว่า ใช้จ่ายเงินแบบไม่คิด แล้วก็มันก็จะมีปัญหากับการที่จะต้องนำเงินไปชำระค่าใช้จ่ายที่มันจำเป็น ค่าใช้จ่ายที่ประจำที่เราต้องจ่ายไปในแต่ละเดือน มันก็อาจจะมีผลกระทบในส่วนนี้เกิดขึ้นด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของความรักค่ะ ความรักคนโสดราศีมีนจะเป็นอย่างไรบ้างในเดือนกรกฎาคมนี้ ราศีมีนจะพบเจอกับความรักครั้งใหม่กับเขาบ้างหรือไม่นะคะ ความรักคนโสดราศีมีนจะเป็นยังไงบ้างในช่วงของเดือนกรกฎาคมนี้ ในช่วงของเดือนกรกฎาคมนี้ คนโสดชาวราศีมีนเป็นช่วงที่ค่อนข้างที่จะ ผ่านเหมือนกับเราผ่านช่วงเวลาที่มันวิกฤตช่วงเวลา ที่เหตุการณ์ความรักต่างๆเนี่ยมันเพิ่งจะพังทลายลงไป มันมี ภาวะของการแบ่งรับแบ่งสู้เกิดขึ้นในช่วงที่ผ่านมา หรือว่ามีความหวาดระแวง หรือว่ามีความไม่ไว้ใจคนรักที่ เคยเกิดขึ้นในอดีตเนาะ แล้วมันก็เลยทำให้เหมือนกับว่าเราเนี่ยถอดใจ เพราะว่าเราเนี่ยรู้สึกเห็นคุณค่าในตัวเอง เพราะว่าเราเนี่ยไม่อยากจะ ต้องตกไปอยู่ในสถานะที่เป็นตัวเลือกอะไรของใครนะคะ ในช่วงของเดือนนี้ ราศีมีนเนี่ยจะเหมือนกับอยู่ในสภาวะที่ตัวเองเนี่ยรู้คุณค่าแล้วก็เห็นคุณค่าของตัวเอง ไม่เอาตัวเองเข้าไปเกี่ยวข้องในสถานการณ์ที่จะต้องตกเป็นตัวเลือกของใคร ถ้าใครที่เข้ามาแล้วเหมือนกับ ทำให้เราต้องไปตกเป็นตัวเลือกอะไรอย่างเงี้ย เราก็มองว่าเราจะไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวเนาะ แล้วก็จะอยู่กับตัวเอง แล้วก็สร้างความมั่งคั่งมั่นคงให้กับตนเอง แต่ไพ่ก็บอกว่ามีโอกาสที่ทั้งคนจะพบเจอกับทั้งคนรักใหม่แล้วก็คนรักเก่าได้นะคะ ในช่วงของเดือนนี้ ยังมีคนภาวะของคนรักเก่าที่อาจจะยังติดต่อกลับมาเพื่องอนง้อขอคืนดีอยู่นะคะ สำหรับในเดือนนี้ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่คนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนสำหรับชาวราศีมีนค่ะ คนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน คนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนราศีมีนจะเป็นยังไงบ้างในเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ คนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนในช่วงของเดือนมีนาคมนี้จะเป็นสภาวะของการ มีความรู้สึกแบ่งรับแบ่งสู้ เพราะว่าเหมือนกับต่างฝ่ายต่าง มีความรู้สึกดีให้แก่กัน แต่ก็เหมือนกับว่า มันมีเหมือนกับเราต้องเข้าไปเกี่ยวข้องเกี่ยวกับคนที่เขามีคู่มีครอบครัวอยู่แล้ว มันเป็นความสัมพันธ์ที่เป็นลักษณะของ เจ้ากรรมนายเวรหรืออะไรอย่างเงี้ย เหมือนกับว่า เป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างผิดศีลธรรม ผิดต่อ ประเพณีที่ดีงาม เพื่อนๆชาวราศีมีนก็เหมือนกับ พยายามที่จะ ถอดใจหรือว่าตัดใจออกจากคนรัก คนที่กำลังคบหาดูใจอยู่เนาะ แล้ว ก็หันมาโฟกัสอยู่ที่การงานการเงิน แต่ไพ่ก็บอกว่าเราก็ยังจะไม่สามารถที่จะ ตัดใจจากเขาได้เต็มร้อย ยังเหมือนสภาวะที่ ยังมีการติดต่อสื่อสารกันอยู่ ยังมีสภาวะของการไปๆกลับๆ ยังมีการติดต่อสื่อสารพูดคุยกันบ้าง ยังมีการเดินทางไปมาหาสู่กันบ้าง แต่จะเป็นการหลงเหลือไว้เพียงแค่การพูดคุยกันเหมือนว่า เป็นการคุยกันที่คอยเป็นที่ปรึกษาหรือว่าเป็นการพูดคุยแค่ในระดับของเพื่อน แม้จะมีความรู้สึกดีที่ดีต่อกันแต่รู้อยู่แล้วว่ามันเป็นความรักที่ไม่สามารถเป็นไปได้ เราก็เลยเหมือนกับพยายามที่จะตัดใจแล้วก็ ไม่เข้าไปยุ่ง ไม่อยากที่จะเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับสภาวะรักซ้อนรักสามเศร้าหรือว่าไม่เอาตัวเองเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องราวดราม่าในความรักของคนอื่นนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ในส่วนของคนมีคู่ราศีมีนนะคะ <coughs> ความรักของคนมีคู่ราศีมีนจะเป็นยังไงบ้างในช่วงของเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ ความรักของคนมีคู่ของราศีมีนเนี่ยในช่วงของเดือนกรกฎาคมนี้ปัญหาที่เกิดขึ้น จะเป็นปัญหาที่ค่อนข้างเหมือนกับว่า คล้ายๆกับเป็นปัญหาทะเลาะกันของเด็กๆมีการงอนง้อแล้วก็มีการให้อภัยกันอยู่อย่างนี้ตลอดเวลาก็คือเดี๋ยวดีกันเดี๋ยวทะเลาะกันมีการให้อภัยกันแล้วก็มีความรู้สึกเหมือนทะเลาะกันเพราะว่าเรื่องของความหึงหวงหวาดระแวงไม่ไว้ใจกัน มีสภาวะของความอึดอัดกดดันมีความตึงเครียดเป็นเรื่องของคล้ายๆกับว่า มีความดื้อรั้นแล้วก็อยากที่จะเอาชนะกันและกันอยู่นะคะเหมือนเป็นการเถียงกันเพื่อเอาชนะหรือว่าทะเลาะกันเพื่อเอาชนะเนาะ เป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างเหนื่อยค่ะ แต่ว่าทะเลาะกันทีไรเดี๋ยวก็มัน ไม่เกิน3วันเขาก็จะมาง้อขอเหมือนกับว่าจะต้องกลับไปคืนดีกันอะไรอย่างเงี้ยเหมือนง้อเพื่อเอาชนะกัน ด้วยเรื่องเล็กๆน้อยๆอย่างงี้มากกว่านะคะ แต่ก็ให้ระวังในเรื่องของ อารมณ์คำพูดหรือว่าอีโก้ของตัวเองที่มันมีมากเกินไปคล้ายๆกับว่าบางทีเขาอะมาง้อแล้วเราก็แบบว่าเล่นตัวไม่ยอมคืนดีจนหรือว่า บล็อกพยายามที่จะบล็อกหรือว่าตัดการติดต่อสื่อสารอะไรอย่างเงี้ย ก็มีโอกาสที่เหมือนกับว่าคนของเราเนี่ยเขาจะถอดใจแล้วก็ปล่อยให้เรา เศร้าโศกแล้วก็คิดถึงอยู่เพียงลำพังนะคะในช่วงของเดือนกรกฎาคมนี้ ถ้ามีปัญหาแบบ คือถ้าทะเลาะกันแบบเรื่องเด็กๆเรื่องแบบจุกๆจิกๆอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ใช่ปัญหาใหญ่แต่ว่าพยายามอย่าทำเรื่องเล็กให้เป็นเรื่องใหญ่นะคะในช่วงของเดือนกรกฎาคมนี้นะคะเดี๋ยวสุดท้ายนี้เรามาดูกันนะคะว่าไพ่จะให้คำแนะนำอะไรกับชาวราศีมีนค่ะ สุดท้ายนี้ไพ่อยากจะให้คำแนะนำอะไรกับเพื่อนๆชาวราศีมีนนะคะ ไพ่แนะนำว่าในช่วงของเดือนนี้เป็นช่วงจังหวะเวลาที่ดีที่ค่อนข้างดีสำหรับชาวราศีมีนเป็นช่วงที่จะโดดเด่นในเรื่องของการงานการทำงานแล้วก็การทำเงินเนาะเพียงแต่ว่ามันอาจจะมีสภาวะที่ตึงเครียดอยู่บ้างแต่ในอนาคตเนี่ยทุกอย่างจะเป็นไปด้วยดีทุกอย่างที่มันเคยเหมือนกับว่า มันมีช่วงที่มันอาจจะเหตุการณ์ต่างๆเนี่ยมันอาจจะพังทลายหรือว่า เปลี่ยนแปลงไปหรือว่าควบคุมมีสถานการณ์บางอย่างที่มันไม่สามารถควบคุมได้ในช่วงที่ผ่านมาในช่วงของเดือนนี้เหตุการณ์ต่างๆเนี่ยจะเริ่มคลี่คลายแล้วก็กลับเข้ามาสู่ภาวะปกติแล้วก็เพื่อนๆชาวราศีมีนเนี่ยก็จะสามารถปรับตัวได้แล้วก็เหมือนกับเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาสแล้วก็ จะ กลับมาทำทุกอย่างเนี่ยได้ดีแล้วก็ประสบความสำเร็จมากกว่าในช่วงเวลาที่ผ่านๆมานะคะค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับ การทำนายดวงประจำเดือนกรกฎาคมให้กับเพื่อนๆชาวราศีมีนนะคะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามากดติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้นะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้กับช่อง Magician Girl Tarot Reader เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปแบบนี้ต่อไปนะคะ หากท่านใดสนใจอยากดูดวงส่วนตัวเดี๋ยวจะใส่รายละเอียดไว้ให้ที่ลิงก์ด้านล่างนะคะยังไงก็ติดต่อเข้ามาได้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ